หลังจากที่ผมได้ชมภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคแรกไปนะครับ ก็รู้สึกประทับใจมากชอบมากครับ ก็เลยติดตามดูภาคสองว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีโอกาสไปชมภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสอง ซึ่งก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะครับ เพราะว่า มีความมันนะครับสนุกเร้าใจมากครับ แม้ว่าเรื่องราวในหนังนั้นจะเดาทางนะครับในตอนจบไม่ยากนัก แต่ว่าก็ทำให้เราติดตามแล้วก็ ลุ้นไปกับหนังจนตลอดทั้งเรื่องได้โดยไม่ไม่เบื่อนะครับ ในความเป็นหนังผีนะครับ ผมก็คิดว่าอ่าไม่ใช่หนังผีที่แนวแบบน่ากลัวหรือว่าสยดสยองอะไรมาก แต่ว่า เน้นไปทางความมันนะครับ แล้วก็การไล่ล่าผีในหลาย ๆ ฉากก็รู้สึกว่า ดูแล้วสนุกติดตามนะครับ แล้วก็ลุ้นไปกับพระเอกแล้วก็ตัวละครอื่น ๆด้วย ซึ่งในหนังเรื่องนี้ก็ เป็นหนังผีที่ให้ความบันเทิงอย่างสุด ๆ ไปเลยครับ
หนังเรื่องนี้สนุกมาก มันจะน่ากลัวก็ไม่น่ากลัว มันจะตลกก็ไม่ตลกอ่ะมัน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 ปนกันอ่ะคุณมันสมันสนุกมากๆเลยค่ะ ต้องมาดูนะคะ ต้องมาดู
สนุกมากค่ะ สนุกที่สุดเลย ใช่ค่ะ เข้ามาแย่งซีนตลอดเลยเลยค่ะ จะเกือบตายค่ะ แต่ไม่ตายเพราะว่าผีช่วยไว้
ลาเซลซีค่ะ สนุกที่สุดในโลก เพราะว่า กลัวอยู่แล้วก็ยิ่งกลัวกว่าเดิม แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาดูก็แนะนำเลยนะคะ มาดู
มาดูนะคะเฉยๆก็ขี่เครื่องบินมา
สนุกมากเลยครับ ผมดู ภาคแรกแล้วก็ สนุกว่าภาคสองยิ่งสนุกครับ
สนุกครับ
คือว่าเรื่องนี้สนุกมากๆค่ะ เรื่องแรกว่าสนุกแล้ว เรื่องนี้ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ทุกคนแสดงได้ดีมาก โดยเฉพาะน้องเนเน่เก่งมากๆเลยค่ะ
ก็มีความรู้สึกที่ว่าทั้งมันทั้งสนุกแล้วก็รู้สึกว่าสะใจสุดๆเลยค่ะ ทุกคนต้องได้มาดูนะคะ แบบว่าอืมหนังแห่งปีจริงๆ
สำหรับภาคหนึ่งก็สนุกแล้วนะคะทุกคน คือภาคสองยิ่งสนุกมากๆเข้าไปอีกนะคะ คือการที่ตัวละครทุกตัวกลับมารวมหน้ารวมตากันแบบนี้ มันรู้สึกว่าทำให้ทุกตัวละครดูมีอารมณ์ที่แบบ สนุกครบครันสุดๆไปเลยค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะที่ ทุกคนรอดชีวิตมาสุดยอดมากเลยค่ะ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะแบบ โอ้ my god ทุกคนต้องมาดูจริงๆ เนื้อเรื่องมันดีมากๆ ทุกคนบอกเลยว่าแบบ หนังของปีจริงๆค่ะ หนัง of the year จริงๆ